แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ ว่ามีบางกลุ่มเขาก็ไม่พร้อมครับที่จะสูญเสียอำนาจ ไม่พร้อมให้เราเข้าไปสร้างการเปลี่ยนแปลง ก็เลยมีหลายเทคนิคครับ พยายามจะเผยแพร่ชุดข้อความบางอย่าง เพื่อพยายามทำให้พี่น้องนั้นไขว้เขวพี่น้องนั้นลังเลใจผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกหลังจากผมนี้คงมีการพูดอีกเยอะ แต่ผมยกตัวอย่างแค่เรื่องเดียวครับ ได้ยินมาจากเพื่อนผู้สมัครในจังหวัดอื่น แต่ไม่รู้ว่ามีอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีด้วยหรือเปล่า มีผู้สมัครจากพรรคอื่นครับในจังหวัดอื่น เขารู้ครับว่าพี่น้องประชาชนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเขารู้พี่น้องประชาชนอยากได้นโยบายของพรรคประชาชนที่คิดมาอย่างรอบคอบรอบด้าน เขารู้ครับว่าพี่น้องประชาชนอยากจะเห็น พรรคประชาชนตั้งรัฐบาลประชาชนให้สำเร็จ เขาก็เลยไปบอกพี่น้องประชาชนครับว่า ถ้าชอบนโยบายพรรคประชาชน อยากเห็นคุณเท้งเป็นนายก อยากให้พรรคประชาชนตั้งรัฐบาล กาเบอร์ 46 ไปเลยไม่เป็นไร แต่บัตรแบบแบ่งเขตอะ ขอผมนะ ว่าพี่น้องชาวนนทบุรีนั้นอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับประเทศเรา พี่น้องไม่เพียงแต่ให้ความไว้วางใจกับพรรคก้าวไกลแบบบัญชีรายชื่อมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่พี่น้องยังมอบความไว้วางใจให้กับผู้สมัครแบบแบ่งเขตของพรรคก้าวไกลณเวลานั้น ครบทั้ง 8 เขตขอบคุณพี่น้องจริงๆครับ แต่พี่น้องครับเดินทางมาถึงวันนี้ผ่านมา 2 ปีนิดๆเกือบจะ 3 ปี ผมเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงที่พี่น้อง อยากจะเห็น ฝันอยากจะเห็นในวันที่เดินเข้าคูหาเมื่อการเลือกตั้งปี 66 นั้น มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเท่าที่ควรจะเป็น พี่น้องชาวนนทบุรีคงรู้สึกอยู่ในใจว่าไม่อยากจะทนอยู่แบบเดิมอีกต่อไป ดังนั้นครับวันนี้ในเมื่อเรากำลังจะบอกว่ามีบัตร3ใบที่พี่น้องต้องเข้าคูหาไปใช้กำหนดอนาคตประเทศ ผมอยากจะใช้เวลาบนเวทีแห่งนี้ครับ พูดคุยสื่อสารกับพี่น้องถึง3ปัญหา3ปัญหาที่ผมเชื่อว่าคนนนทบุรีไม่ต้องการจะทนอีกต่อไปครับ ปัญหาที่1ครับ ที่ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวนนทบุรีนั้นไม่ต้องการจะทนอีกต่อไป คือปัญหาเรื่องรัฐราชการรวมศูนย์ ความจริงผมเชื่อว่าถ้าจะมีพี่น้องในจังหวัดไหนที่เข้าใจและสัมผัสได้ถึงปัญหานี้ได้มากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นพี่น้องชาวนนทบุรีครับ เพราะจังหวัดนนทบุรีกับกทมอยู่ติดกันเลยครับ ชะตากรรมหลายอย่างก็ผูกเข้าร่วมกัน ถนนหลายเส้นก็ใช้ร่วมกันเวลารถติดก็รถติดร่วมกัน รถไฟฟ้าหลายสาย ก็ผ่านทั้งสองจังหวัดเวลามันแพงมันก็แพงร่วมกัน ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ครับ เวลามันมีปัญหาพี่น้องชาวกทมพี่น้องชาวนนทบุรีก็ต้องสูดร่วมกันอันตรายร่วมกัน ดังนั้นชะตากรรมของพี่น้องชาวกทมกับพี่น้องชาวนนทบุรีนั้น แทบจะไม่แตกต่างครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง ระบบราชการของเรา กลับไปกำหนดให้พี่น้องชาวกทมกับพี่น้องชาวนนทบุรีนั้นมีเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาที่ไม่เหมือนกันครับ เพราะพอเราเดินทางกลับข้ามไปที่กทม พี่น้องชาวกทมเขามีสิทธิ์ครับ ในการเลือกตั้งผู้ว่าของพื้นที่เขา แต่พอเราเดินทางกลับมานิดเดียวที่จังหวัดนนทบุรี กลายเป็นว่าผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดนนทบุรีนั้นกลับเป็นผู้ว่าราชการที่มาจากการแต่งตั้ง มีอำนาจเหนือนายกอบจ.ที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ พอเป็นแบบนี้ มันก็เกิดปัญหาครับ ยกตัวอย่างครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่กระทบ แทบจะทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ผมเองครับก็เป็นตัวแทนของพรรคเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อมาร่วมกับวิศวกรอาสา ในการมาตรวจสภาพของตึกและก็อาคารที่พักอาศัยของพี่น้องชาวนนทบุรี วันนั้นจำได้ครับเห็นชัดเจนครับ ว่าห่างกันแค่ไม่กี่กิโลเมตรระหว่างกทมกับนนทบุรีแต่โครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดินที่แตกต่างกันกลับทำให้เครื่องมือในการแก้ไขปัญหานั้นไม่เหมือนกันครับ ประการแรกครับ พอกทมมีผู้ว่ากทมผู้นำแค่คนเดียว ทุกอย่างมันชัดเจนครับ เจ้าหน้าที่หน่วยงานรู้ว่าต้องฟังสัญญาณจากใคร พี่น้องประชาชนรู้ว่าต้องติดตามข้อมูลจากใคร แต่พอขยับข้ามมาที่นนทบุรีไม่กี่กิโลเมตรครับ เต็มไปด้วยความสับสนที่พี่น้องประชาชนสะท้อนกลับมาในช่วงไม่กี่วันหลังจากแผ่นดินไหว ราชการส่วนภูมิภาคก็ฟังผู้ว่า เจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่นก็ฟังนายกอบจ.พี่น้องประชาชนก็ไม่รู้ว่าจะต้องติดต่อหน่วยงานไหนต้องติดตาม Facebook Page ของเพจหน่วยงานอะไร ไม่รู้ว่าต้องรอให้ใครนั้นมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อสื่อสารกับพี่น้องประชาชน แต่ประการที่สองครับ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องแผ่นดินไหวเพียงอย่างเดียว แต่พอจังหวัดหรือพื้นที่ไหนมีผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในพื้นที่ มันเป็นหลักประกันครับ ว่าเมื่อมีวิกฤตเข้ามา คนคนนั้นก็ต้องมีความกระตือรือร้นในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนเพราะเขารู้ครับ ว่าถ้าเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้พี่น้องประชาชนก็จะทำให้เขาตกงาน ไม่ต่ออายุสัญญาเขาในการเลือกตั้งครั้งถัดไป แต่พอตัดภาพไปที่จังหวัดอื่นนอกกทมครับ แน่นอนผมไม่ได้บอกนะครับ ย้ำอีกรอบไม่ได้บอกว่าเราไม่มีผู้ว่าที่ ไม่เก่งหรือว่าไม่ขยันครับผู้ว่าหลายคนก็เก่งก็ขยัน แต่พอการได้มาซึ่งอำนาจของผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง มันกลายเป็นว่าประชาชนในจังหวัดต้องมาเสี่ยงโชคครับ
สักครู่นะครับ
ว่าณเวลานั้นณยุคสมัยนั้น
หน่อย
จะได้ผู้บริหารที่ขยันและใส่ใจปัญหาพี่น้องประชาชนมากแค่ไหน ถ้าได้ผู้บริหารที่ไม่ใส่ใจปัญหาพี่น้องประชาชน ประชาชนอยากจะเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนไม่ได้ หรือในทางกลับกันครับเกิดได้ผู้ว่าที่ขยันใส่ใจปัญหาประชาชนอยากจะให้เขาอยู่กับพี่น้องชาวนนทบุรีไปนานๆพี่น้องก็รั้งเขาไว้ไม่ได้หากศูนย์กลางจะย้ายเขาไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง อันนี้คือต้นตอของปัญหาครับที่สร้างความเหลื่อมล้ำระหว่างพื้นที่ ทำให้เส้นแบ่งสมมุติที่เราขีดระหว่างกรุงเทพและนนทบุรีนั้นไปสร้างความเหลื่อมล้ำระหว่างประชาชนในสองพื้นที่ ดังนั้นประการแรกครับพรรคประชาชนเราให้คำมั่นสัญญาว่าหากเราได้มีโอกาสตั้งรัฐบาลเราจะผลักดันวาระกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเต็มที่เพื่อให้ทุกจังหวัดก้าวหน้าครับพี่น้อง อย่างแรกครับ เราจะทำให้ผู้นำสูงสุดผู้บริหารสูงสุดของทุกจังหวัดนั้นต้องมาจากการเลือกตั้ง แทนที่เราจะมีผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งมาอยู่เหนือนายกอบจที่มาจากการเลือกตั้งเราจะควบรวม2ตำแหน่งให้เหลือ1ตำแหน่งและกำหนดให้ชัดว่าคนคนนั้นต้องมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เท่านั้น ประการที่2ครับ เมื่อมาจากการเลือกตั้งแล้วเราก็ต้องปลดล็อกให้ผู้บริหารดังกล่าวนั้นมีอำนาจและงบประมาณเต็มที่ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน หากท้องถิ่นต้องการจะออกแบบระบบขนส่งสาธารณะเพื่ออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขาต้องตัดสินใจเองได้โดยไม่ต้องไปรอการอนุมัติจากส่วนกลาง หากเขาจะมีงบประมาณเพียงพอในการแก้ไขปัญหาประชาชนในพื้นที่เราจะต้องเพิ่มสัดส่วนงบท้องถิ่นให้ทะลุ 30% ไปสู่ 35% ให้ได้ และประการสุดท้ายในเรื่องของการกระจายอำนาจครับ พรรคประชาชนเรามีนโยบาย ว่าเราจะเปิดให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศนั้นมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งท้องถิ่นตามที่อยู่อาศัยจริงแทนที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน นั่นหมายความว่าหากพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ หรือพี่น้องรู้จักเพื่อนคนไหนที่ใช้ชีวิตทำงานมาหลายปีอยู่ในจังหวัดนนทบุรีแต่ทะเบียนบ้านยังอยู่ที่จังหวัดอื่น พวกเขาครับจะมีโอกาสในการมากำหนดชะตากรรมของการบริหารบ้านดีไหมครับพี่น้อง อันนี้แค่ปัญหาที่หนึ่ง ปัญหาที่สองครับ ที่ผมเชื่อว่าคนนนท์จะไม่ทนอีกต่อไป คือปัญหาเรื่องของน้ำท่วมซ้ำซาก เมื่อสักครู่ ผู้สมัครสสเขต อดีตสสเขตหลายคนก็มาพูดถึงปัญหานี้ เราต้องเอาความจริงมาพูดครับ ว่าภายใต้สภาวะโลกร้อนโลกรวน ที่ก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเป็นคนก่อนั้น แต่เป็นปัญหาระดับนานาชาติ ปัญหาเรื่องน้ำท่วมภัยพิบัตินั้นมีแนวโน้มจะถี่และรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นครับ รัฐบาลพรรคประชาชนเราจะเอาจริง กับการเตรียมพร้อมระบบราชการของเรา ให้สามารถรับมือครับ แต่ผมอยากจะย้ำว่าเรื่องของอวกาศมีแค่เรื่องของการดูดาว ไม่ใช่มีแค่เรื่องของการเดินทางไปดาวอังคาร แต่มันหมายถึงเทคโนโลยีอวกาศที่เราสามารถนำมาใช้ได้ในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติในโลกใบนี้อย่างแม่นยำมากขึ้น ในมุมหนึ่งครับ เราสามารถใช้เทคโนโลยีอวกาศ เทคโนโลยีดาวเทียม เพื่อมาคาดการณ์ปัญหาภัยพิบัติได้อย่างแม่นยำขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่ง หากป้องกันไม่ได้และมันเกิดขึ้นแล้ว เทคโนโลยีอวกาศและภาพจากดาวเทียมนี่แหละครับ จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับเงินเยียวยาอย่างรวดเร็วและเป็นธรรมมากขึ้น ดังนั้นผมให้คำมั่นสัญญาว่าภายใต้รัฐบาลพรรคประชาชนครับ เราจะไม่ผลักภาระให้ประชาชนนั้น เมื่อน้ำท่วมแล้วต้องไปกรอกเอกสาร ต้องไปประชุม ต้องไปกรอกแบบฟอร์ม เพื่อมาขอเงินชดเชยเยียวยา ในเมื่อเราสามารถเอาภาพดาวเทียมมากำหนดได้อยู่แล้ว ว่าพี่น้องประชาชนคนไหนได้รับผลกระทบ และควรได้รับเงินเยียวยาทันที พรรคประชาชนจะไม่ปล่อยครับ ให้พี่น้องประชาชนนั้นต้องรอน้ำลดลงมาก่อน ถึงจะได้เงินเยียวยา ในเมื่อเราเห็นชัดอยู่แล้วว่าพอน้ำท่วมมาค่าใช้จ่ายพี่น้องประชาชนก็สูงขึ้น รายได้ที่เคยได้จากการทำมาหากินก็ลดน้อยลง อันนี้แหละครับคือระบบในการเอาเทคโนโลยีมาทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แจ้งเตือนทันเวลาช่วยเหลือทันควัน และเยียวยาทันทีครับพี่น้อง ส่วนปัญหาที่3ครับ ปัญหาสุดท้าย ที่ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวนนทบุรีนั้นก็จะไม่ทนอีกต่อไปเช่นกัน คือปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันครับ ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ ได้ยินกันมายาวนาน แต่พี่น้องเชื่อไหมครับ ว่าแม้เราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่บางคนก็บอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง แต่คะแนนความโปร่งใสของประเทศเราตกต่ำสุดในรอบ 10 กว่าปีครับ และแม้พี่น้องประชาชนรู้อยู่แล้วว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนั้น มันกระทบต่อชีวิตของพวกเรา แต่ไม่เคยมียุคไหนครับ ที่ปัญหาการทุจริตมันรุนแรงถึงขั้นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตึกนั้นถล่มลงมาใจกลางกรุงเทพมหานคร ดังนั้นครับพรรคประชาชนเราจะเอาจริงกับการแก้ไขปัญหาการทุจริต โดยการเปิดเผยข้อมูลรัฐให้โปร่งใสมากที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาครับ เปิดเผยเห็นชัดครับ ว่างบประมาณทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องจ่ายเข้าไปในรูปแบบของภาษีนั้นถูกใช้ไปกับอะไร เปิดเผยเห็นชัดครับว่ารัฐนั้นไปเซ็นสัญญาจัดซื้อจัดจ้างกับใครบ้าง เซ็นแล้วไปแอบแก้สัญญาอะไรหรือเปล่า เพื่อให้ประชาชนทุกคนนั้นไม่ต้องหวังพึ่งปปช.อย่างเดียว แต่มาร่วมกันตรวจสอบการทุจริตได้ด้วยตัวเอง แต่นอกจากจะหวังพึ่งคนแล้วครับ เราก็จะมาเติมพลังด้วยเทคโนโลยี มี AI มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มาช่วยวิเคราะห์ว่ามันมีอะไรพิรุธหรือเปล่า มีนักการเมืองคนไหนที่บัญชีทรัพย์สินดูจะเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติไหม และแจ้งเตือนให้เราสามารถรับมือกับปัญหาการทุจริตได้ ผมเชื่อว่าพี่น้องรู้อยู่แล้วครับ ว่าปัญหาการทุจริตนั้นมันรุนแรงแค่ไหน แต่ผมอยากจะย้ำให้เห็นภาพอีกรอบหนึ่ง ว่าปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันมันไม่เพียงแต่กระทบต่อความปลอดภัยของประชาชน อย่างเช่นในเหตุการณ์ตึกถล่มเพียงอย่างเดียว แต่ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนั้นกำลังส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของพี่น้องประชาชนทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี้ทุกๆวันครับ เพราะมันเป็นการไปกัดกินงบประมาณจากภาษีประชาชนที่เราสามารถนำมาใช้ได้ในการดูแลความมั่นคงของพี่น้องประชาชน และพรรคประชาชนให้คำมั่นสัญญาครับ ว่าภายใต้สภาวะสังคมสูงวัย โดยเฉพาะในจังหวัดนนทบุรี ที่มีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีผู้สูงอายุที่อยู่ด้วยตัวคนเดียวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พรรคประชาชนเราจะเอาจริงกับการทุจริตคอร์รัปชันเพื่อให้เรามีงบประมาณเพียงพอในการมาดูแลผู้สูงอายุครับ ทำให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีทำให้คนวัยทำงานนั้นสามารถเดินตามความฝันตนเองได้ โดยไม่ต้องเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ เราให้คำมั่นสัญญาครับ ว่าเงินผู้สูงวัย ที่ไม่ถูกปรับมายาวนานค้างอยู่ที่600 700 800 นั้น ภายในปีแรกของรัฐบาลประชาชนจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 บาทต่อเดือนทันทีครับ และภายใน 4 ปีของรัฐบาลประชาชนจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,500 บาทต่อเดือนเช่นกันครับ แต่เท่านั้นไม่พอครับ เรารู้ ว่าผู้สูงอายุ หรือว่าครอบครัวที่มีผู้สูงอายุในหลายครัวเรือนนั้น หากมีผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียงภาระค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นมา ดังนั้นเพิ่มเติมจากเบี้ยผู้สูงอายุที่เราจะปรับขึ้นแล้ว เราจะให้คูปองครับ คูปองให้กับครอบครัวไหนที่มีผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง สามารถไปใช้ในการซื้อบริการดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงได้ ดีไหมครับพี่น้อง และดีไปกว่านั้นอีกครับคือเราให้พี่น้องเลือกได้ด้วย ว่าจะเอาบริการในรูปแบบใด ถ้าสะดวกพาผู้สูงอายุไปดูแลที่ศูนย์ก็เป็นแบบนั้นได้ ถ้าสะดวกจะให้คนมาดูแลที่บ้านก็เป็นเช่นนั้นได้หรือถ้าใครบอกว่าไม่อยากให้คนแปลกหน้ามาที่บ้านท่านสามารถแปลงคูปองเป็นค่าจ้างให้ลูกหลานมาดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่บ้านได้ขอเพียงอย่างเดียวครับขอให้ไปอบรมและมีทักษะในการดูแลผู้ป่วยติดเตียงได้อย่างเต็มรูปแบบครับพี่น้อง มีนโยบายดีๆสำหรับผู้สูงอายุแบบนี้ก็ไม่น่าเชื่อครับ ว่าข่าวลือข่าวหนึ่งก็ยังคงวนเวียนอยู่มาถึงทุกวันนี้จากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ดังนั้นต้องขอย้ำชัดๆอีกรอบนะครับฟังช้าๆชัดๆนะครับจากตัวแทนของพรรคประชาชนจากโฆษกของพรรคประชาชนว่าพรรคประชาชนไม่เคยเสนอและไม่มีนโยบายในการตัดบำนาญข้าราชการครับ ดังนั้นครับอันนี้คือ3ปัญหาที่ผมให้คำมั่นสัญญา ว่าพรรคประชาชนจะเข้าไปแก้เพื่อให้คนนนท์นั้นไม่ต้องทนอีกต่อไปกับปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันปัญหาเรื่องของรัฐราชการรวมศูนย์ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมซ้ำซาก แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายแบบนี้ครับ พรรคประชาชนเรายืนยันครับว่าเรามีความพร้อมในการไปตั้งรัฐบาลเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ ว่ามีบางกลุ่มเขาก็ไม่พร้อมครับที่จะสูญเสียอำนาจไม่พร้อมให้เราเข้าไปสร้างการเปลี่ยนแปลง ก็เลยมีหลายเทคนิคครับ พยายามจะเผยแพร่ชุดข้อความบางอย่างเพื่อพยายามทำให้พี่น้องนั้นไขว้เขวพี่น้องนั้นลังเลใจผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกหลังจากผมนี้คงมีการพูดอีกเยอะแต่ผมยกตัวอย่างแค่เรื่องเดียวครับ ได้ยินมาจากเพื่อนผู้สมัครในจังหวัดอื่นแต่ไม่รู้ว่ามีอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีด้วยหรือเปล่า มีผู้สมัครจากพรรคอื่นครับในจังหวัดอื่น เขารู้ครับว่าพี่น้องประชาชนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเขารู้พี่น้องประชาชนอยากได้นโยบายของพรรคประชาชนที่คิดมาอย่างรอบคอบรอบด้านเขารู้ครับว่าพี่น้องประชาชนอยากจะเห็น พรรคประชาชนตั้งรัฐบาลประชาชนให้สำเร็จ เขาก็เลยไปบอกพี่น้องประชาชนครับว่า ถ้าชอบนโยบายพรรคประชาชนอยากเห็นคุณเท้งเป็นนายกอยากให้พรรคประชาชนตั้งรัฐบาล กาเบอร์46ไปเลยไม่เป็นไร แต่บัตรแบบแบ่งเขตอะ ขอผมนะ ได้ไหมพี่น้อง ไม่ได้นะ ไม่ได้นะผมย้ำอีกรอบนะครับหลายคนมักจะไปติดกับดักคำพูดที่ว่าเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่แต่ผมต้องยืนยันกับพี่น้องครับ ว่าถ้าพี่น้องอยากให้พรรคประชาชนตั้งรัฐบาลสำเร็จกาเบอร์46อย่างเดียวไม่พอครับ เบอร์46มันได้แค่สสบัญชีรายชื่อแบบผมพวกผมมันมีมากสุดก็100คน100คนตั้งรัฐบาลไม่ได้ครับผ่านกฎหมายไม่ได้ครับถ้าพี่น้องอยากเห็นพรรคประชาชนเป็น รัฐบาลต้อง2ใบเท่านั้นครับพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องเจอเพื่อนสมาชิก เพื่อนที่รู้จักคนในครอบครัวที่จังหวัดไหน พูดชัดๆครับว่าพรรคประชาชนไม่ได้มีแค่เบอร์ 46 ครับ แต่อีกเบอร์นั้นเป็นเบอร์อะไรต้องไปดูในเขตตัวเองนะครับ แต่ต้องการพรรคประชาชนทั้งสองใบครับ ผมทิ้งท้ายแบบนี้ครับ ตลอดการทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลมาจนถึงพรรคประชาชน พี่น้องรู้ไหมครับว่าศัตรูอันดับหนึ่งของพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนคืออะไรครับ ผมไม่รู้นะครับว่าแต่ละท่านวิเคราะห์กันอย่างไร แต่สำหรับผมศัตรูอันดับหนึ่งของพรรคก้าวไกลมาจนถึงพรรคประชาชน คือความเป็นไปไม่ได้ครับ หลายครั้งที่เราพยายามจะทำอะไร แล้วเราได้รับการตอบรับว่าเป็นไปไม่ได้หรอก 10 วันก่อนการเลือกตั้งปี 66 พอเราบอกกันว่าเราจะทำเต็มที่เพื่อเป็นพรรคที่รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่ง ก็มีแต่คนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ และเป็นไงครับ ท้ายสุดก็เป็นไปได้ แต่นั้นมาถึงวันนี้ครับ ผมเห็นนักวิเคราะห์วิเคราะห์กันเต็มไปหมดครับ จะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นที่หนึ่ง เป็นแล้วจะตั้งรัฐบาลหรือเปล่า ผมได้เชิญชวนครับ พี่น้องชาวนนทบุรีครับ เรามาร่วมกันอีกรอบหนึ่งครับทำสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นจริงที่จังหวัดแห่งนี้ครับ เลือกตั้งครั้งนี้ขอเชิญชวนพี่น้องเลือกอนาคตครับ กาพรรคประชาชนทั้งสองใบเพื่อตั้งรัฐบาลประชาชน และกาเห็นชอบเพื่อเปิดทางสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อให้ได้มาซึ่งการเมืองที่ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับไอติมพริษฐ์ วัชรสินธุครับ
ขอบคุณค่ะ เรามาทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้กันนะคะ